ล้วงสเปกหนุ่มในฝันเซย่า ทองเจือ ลั่นไม่คิดจะแต่งงาน สวยโสดเพอร์เฟคไม่คิดแต่งงาน อีกหนึ่งทายาทคนดังที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางบันเทิงตามรอยคุณพ่อ สำหรับน้องเซย่าลูกสาวคนโตของพีททองเจือและเจ๋งวิไลลักษณ์ นอกจากจะเสียงดีร้องเพลงเพราะแล้วยังสวยออร่าสะพรั่งสุดๆ ล่าสุดน้องเซย่าได้มาอัปเดตสถานะหัวใจผ่านทางรายการ โดนเทเซมาที่แพท ตอนนี้โสดไม่มีแฟน มีคนเข้ามาจีบบ้างแต่ก็กลัวคุณพ่อ ถามถึงสเปคที่ชอบ เซย่ายอมรับว่าชอบคนเรียนเก่ง เพราะรู้สึกคนเรียนเก่งคือคนเก่ง ทำอะไรก็ทุ่มเท และขอคนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไป สำคัญคือห้ามเจ้าชู้ ต้องมีรีสเปคต่อผู้หญิงด้วย ทำงานเก่ง ต้องรู้อนาคตตัวเอง อาจจะถามเขาว่าอยากทำอาชีพอะไร แต่ไม่ชอบเกมเมอร์ อาจจะเพราะเราไม่เล่นเลย ไม่รู้ว่าเล่นไปเพื่ออะไร ถามว่าที่ผ่านมาเคยเจอแบบในสเปคไหมก็มี แต่ขาดไปหนึ่งข้อ คือเรื่อง เคารพผู้หญิง ให้เกียรติผู้หญิง ต้องรักคุณแม่มากๆ ไม่มองผู้หญิงเหมือนเป็น อ็อบเจกต์ สำคัญมาก แต่ที่พีคไปกว่านั้นเซย่ามีความคิดว่าไม่อยากแต่งงาน เรื่องนี้คิดตั้งแต่เด็กแล้ว รู้สึกอยู่คนเดียวก็ได้ จะต่างกับมีญ่าน้องสาวมากๆ เพราะมีญ่าเป็นคนที่อยากมีครอบครัวมากๆ